ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วยแคลดีทีพลัสเคทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย ซึโยอิ
ก่อนไปรับชมข่าวค่ะอย่าลืมกดติดตามช่องทางของเบียร์ค่ะที่ปรากฏอยู่ที่หน้าจอไว้ด้วยนะซึ่งเบียร์ก็จะมาเล่าข่าวนะสรุปประเด็นข่าวในรอบวันของทาง The Critic ค่ะที่เราได้นำเสนอในวันนั้นนะคะในช่องทางเหล่านี้นะไปติดตามกันเยอะๆค่ะเอาแล้วค่ะเผชิญหน้าอีกรอบค่ะอดีตนักรบดำห้าหนึ่งสามเล่าวีรกรรมเคยปะทะสหายใหญ่ภูมิธรรมมาวันนี้คุมกองทัพลั่นคำสุดจะทนค่ะ เอาแล้วค่ะเผชิญหน้าอีกรอบแล้วนะหลังจากที่อดีตนักรบดำห้าหนึ่งสามบุกตาเมือนธมค่ะเล่าวีรกรรมเดือดเคยปะทะกับสหายใหญ่ภูมิธรรมมาวันนี้คุมกองทัพลั่นคำสุดจะทนค่ะ ก่อนไปรับชมข่าวค่ะอย่าลืมกดติดตามช่องทางของเบียร์ค่ะที่ปรากฏอยู่ที่หน้าจอไว้ด้วยนะซึ่งเบียร์ก็จะมาเล่าข่าวนะสรุปประเด็นข่าวในรอบวันของทาง The Critic ค่ะที่เราได้นำเสนอในวันนั้นนะคะในช่องทางเหล่านี้นะไปติดตามกันเยอะๆค่ะจากกรณีเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะที่วัดปราสาททองบ้านหนองคนาหมู่ที่ห้าตำบลตาเมียงอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ค่ะเครือข่ายทหารผ่านศึกจากทุกอำเภอในจังหวัดสุรินทร์และชมรมทหารพรานค่ายปักธงชัยสาขาเดชอุดมชมรมทหารพรานค่ายปักธงชัยสาขาจังหวัดนครราชสีมาชมรมทหารพรานนาวิกโยธินอีสานใต้สมาคมทหารผ่านศึกจังหวัดนครราชสีมาได้เดินทางมารวมตัวกันกว่าห้าร้อยนายค่ะเพื่อเดินทางเข้าให้กำลังใจทหารหาญที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาที่บริเวณปราสาทตาเมืองธมและก็ยังได้รวบรวมสิ่งของทั้งของกินของใช้มามอบให้เพื่อเป็นกำลังใจอีกด้วยค่ะจากนั้นคณะทั้งหมดค่ะได้ออกเดินทางจากวัดปราสาททองบ้านหนองคนาตำบลตามเบียงอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ค่ะมุ่งหน้าต่อไปยังฐานปฏิบัติการปราสาทตาเมืองธมโดยการเข้าเยี่ยมนะบำรุงขวัญน้องๆทหารกล้าในครั้งนี้มีขบวนรถร่วมเดินทางกว่า หกสิบ คันสมาชิกเครือข่ายทหารผ่านศึกและเครือข่ายอื่นรวมกว่า ห้าร้อย คนถึงแม้วันนี้บรรยากาศจะมีฝนโปรยลงมานะแต่ทุกคนก็มานะไม่หวั่นเลยทีเดียวนะเมื่อเดินทางไปที่จุดบริเวณจุดเช็คอินปราสาทตาเมืองธมค่ะเนื่องจากมีผู้ร่วมกิจกรรมในวันนี้เนี่ยมีจำนวนเยอะมากนะเครือข่ายทหารผ่านศึกและก็ผู้เข้าร่วมกิจกรรมทั้งหมดได้ทยอยมอบสิ่งของให้กับทหารหาญที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาโดยแบ่งเป็นชุดๆและหลังจากมอบสิ่งของเสร็จแล้วค่ะคณะทั้งหมดก็ได้ทยอยเดินทางเข้าเยี่ยมชมความงดงามของปราสาทตาเมืองธมโดยมีเจ้าหน้าที่ทหารคอยดูแลอย่างใกล้ชิดซึ่งบางคนก็ยังไม่เคยเดินทางมาเที่ยวที่นี่ค่ะสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับคณะที่เดินทางมาเป็นอย่างมากค่ะโดยนายอมรินทร์ขาวงามค่ะประธานเครือข่ายทหารผ่านศึกอำเภอพนมดงรักผู้ประสานงานกิจกรรมในวันนี้นะก็กล่าวบอกว่า สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาค่ะ พี่น้องเครือข่ายทหารผ่านศึกอำเภอพนมดงรักได้เดินทางมาให้กำลังใจพี่น้องทหารหารที่ปฏิบัติหน้าที่ป้องกันประเทศตามแนวชายแดน วันนี้จึงได้เชิญชวนพี่น้องเครือข่ายทหารผ่านศึกทั้งประเทศเดินทางมาให้กำลังใจพี่น้องทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดน ต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่มาให้กำลังใจทหารหาร ต้องขอขอบคุณพี่น้องเครือข่ายทหารผ่านศึกทุกท่านที่มาในวันนี้นะสำหรับบรรยากาศการเที่ยวชมปราสาทตาเมืองธมในวันดังกล่าวค่ะ เนื่องจากเป็นวันหยุดนะทำให้นักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาเยี่ยมชมเนี่ยเยอะมากเลยทีเดียวนะ หลายคนก็ยังมีของกินติดไม้ติดมือมามอบให้กับทหารอีกด้วยค่ะ ก็สร้างความอบอุ่นใจนะแล้วก็เป็นกำลังใจที่ดีให้กับทหารเป็นอย่างมากค่ะ ต่อมาเมื่อวานนี้ค่ะวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ทหารพรานกรกฎเกตแก้วค่ะ อดีตนักรบหลายสมรภูมิ กองร้อยทหารพรานจู่โจม เก้าหนึ่งหนึ่ง ชค ห้าหนึ่งสาม ค่ายปักธงชัย อดีตหน่วยกล้าตายนินจาร้อยเก้าหนึ่งหนึ่งค่ะ ได้โพสต์ข้อความนะบอกว่าเจอกับเพื่อนพ้องน้องพี่อดีตนักรบร้อยจู่โจม เก้าหนึ่งหนึ่ง ที่ตาเมืองธม พวกเราร่วมรบกันมาหลายสมรภูมิตั้งแต่ยุครบกับสหายสหายผกคทั่วประเทศรวมทั้งที่เขาค้อด้วยนะ เพื่อนผมคนหนึ่งบาดเจ็บสาหัสตอนเข้าตีฐานผกคอีสานใต้เขตงานของสหายใหญ่ภูมิธรรม ซึ่งมีเขมรแดงช่วยผกคไทยร่วมรบกับพวกเรานะ เพื่อนผมคนนี้ถูกยิงนะติดพันกันเนี่ยสามวันจึงกลับไปส่งที่โรงพยาบาลได้ เขาดวงแข็งรอดตายอย่างน่าอัศจรรย์ งานนี้กองร้อยเราสูญเสีย แปด นาย เจ็บ สามสิบ กว่านาย ใช้เวลาเข้ากวาดล้างโจมตี ยี่สิบห้า วันนะผกคถูกถล่มโจมตีฐานกองโจรนะ ฐานถาวรถูกถล่มแตกกระเจิงหนีลงไปในประเทศกัมพูชา เหมือนความฝันเมื่ออดีตพวกเรารบกับกองกำลังผกคกลุ่มของสหายใหญ่ วันนี้สหายใหญ่ได้กลับมาคุมกองทัพเฮ้อหมดคำจะพูดค่ะ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะ เพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอาคาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ